กินหลายๆ มันจะได้มีแฮง
น้ำใส่ เอาน้ำใส่ เออ กินเอาอีก
สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมากินข้าวนำอีกแล้ว
ทำยังไง
<laughs> เออ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ยายบอก กินหลายๆ มันจะได้มีแฮง คนอยู่บ้านเขาหากินเองเขาดอก เขาตื่นขึ้นนั่นน่ะ เจ้าของอิ่มแล้วก็มีแฮงแล้วก็ เออ <laughs> อย่าเอาเรื่องการเมือง ถ่ายลงยูทูบ
ถ่ายถนน
เอาถนนตัวไปนำทางกับถ่ายออกไปทางทางนำ
ถ่ายข้างบ้าน นี่ว่าแท้ๆ แท้ๆ เนอะ เด็ดกัน ไปดูว่าหมอ เจ็บครับ ยายได้เก่งครับ สอบใบขับขี่ได้นะ ผมว่าไปถึงแล้วก็ผ่านเลย มาสอบใหม่ มาทดสอบ ขั้นตอนละสองสามงวดตั้งแต่กันหนึ่งรับเลย อันนี้ก็ไปอบรมแล้วแบบให้กัน
มื้อนี้กินปลาเผา ปลาเผา ปลาเผา
มันมาถามว่าบักจีมาบ่ซั่นดอก
มื้อนี้อยู่สองคนกินปลาเผา เซิ้นแซ่บสะละลา